เปิดบ้านหลังเก่ากรีนอัษฎาพรอดเป็นสะใภ้ฝั่งโขง เลิกพระเอกอดเป็นสะใภ้ฝั่งโขง เปิดบ้านหลังเก่ากรีนอัษฎาพรทนอยู่ทรุดโทรมประหยัดช่วยกันใช้หนี้สิบล้าน นางเอกสาวมากความสามารถกับพระเอกหนุ่มธันวาสุริยะจักรที่ช่วงหลังไม่ค่อยได้เห็นลงรูปคู่ในโซเชียลให้เห็นเหมือนแต่ก่อน ซึ่งเจ้าตัวก็เผยทุกประเด็นให้ฟังว่า มีเวลาให้กันน้อย เติมหวานกันยังไง จริงๆ เหมือนเรารู้จักกันมาสักพักแล้ว มันไม่จำเป็นต้องใส่ความหวานอะไร เพียงแค่ว่าเราคอยถามไถ่มากกว่าว่าเป็นยังไงทำอะไร ไปกินข้าวกันไหม มีการได้เจอกันบ้างไหม ไม่ใช่ว่าไม่เจอกันเลย มันก็จะดูห่างเหิน แต่เราก็ได้เจอกัน เวลาทำงานเราก็ต่างคนต่างทำงาน ทำงานเสร็จปุ๊บเราก็ได้มาคุยกัน มา wrap up กันว่าวันนี้ทำอะไรมาบ้าง อย่างน้อยได้คุยกันก็ได้ปฏิสัมพันธ์กันแล้ว มีเรื่องอะไรที่ยังไม่เข้าใจกันบ้างไหม มีอยู่แล้วค่ะ เป็นเรื่องปกติ มีทั้งรักกันบ้าง ทะเลาะกันบ้าง เป็นอะไรที่เราต้องเรียนรู้ตลอด พอบอกว่าต่างคนต่างเดินทำให้ดูเหมือนไม่มีเวลาให้กัน มันก็มีช่วงที่ไม่มีเวลา อย่างช่วงที่ผ่านมากรีนถ่าย Club Friday ถ่ายชมโฉดก็เจ็ดวัน ถามว่าได้เจอหน้ากันไหมก็ไม่ได้เจอ แต่ได้คุยโทรศัพท์กันทุกคืน เราถ่ายละครเสร็จปุ๊บ เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยจะคุยกับใครดี เราก็โทรหาเขา เขาก็พร้อมคุยกับเรา โดยกรีนพูดเหมือนจะเลิกกับธันวา จนพิธีกรตกใจถามย้ำว่ายังไม่เลิกกันใช่ไหม ซึ่งกรีนยืนยันว่ายังรักธันวาเหมือนเดิม แต่ยังไม่คิดเรื่องแต่งงาน ไม่อยากมีลูก แต่ฝากไข่ไว้แล้วเผื่ออนาคตเปลี่ยนใจ และกรีนอัษฎาพรสิริวัฒนกุล ได้ไปออกรายการและพูดถึงชีวิตจริงที่ไม่มีใครทราบมาก่อน ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมานั้น เธอมีหนี้ก้อนใหญ่ โดยส่วนหนึ่งมาจากการที่คุณพ่อไปยืมเงินนอกระบบมาเกือบ ห้าสิบ ล้าน โดยงานนี้กรีนอัษฎาพรได้เผยให้ฟังว่า จริงๆจำนวนตัวเลขไม่ถึงขนาดนั้น แต่อยู่ในตัวเลข แปด หลัก ซึ่งถือว่าหนักสำหรับเธอพอสมควร และตั้งแต่คุณพ่อเสียเธอก็เป็นเสาหลัก รับผิดชอบตรงนี้ทั้งหมด ทำให้จากนี้ต้องประหยัดมากขึ้น แต่เพราะกำลังใจจากคนในบ้านและแฟนหนุ่มธันวาสุริยะจักร จึงทำให้เธอไม่ย่อท้อ และเชื่อว่าจะปลดให้หมดภายในระยะเวลา สิบ ปี กรีนก็เป็นคนคนหนึ่งเนอะที่มีชีวิตเหมือนพวกพี่ และเบื้องหลังเราก็มีภาระที่ต้องรับผิดชอบอยู่แล้ว เพียงแค่คนจะรู้หรือเปล่า เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ช่วยกันทำมาหากิน และสร้างเนื้อสร้างตัวโดยแท้จริง แม้จะมีข่าวรักเลิกบ่อยครั้ง แต่ก็ไม่เคยทิ้งกันไปไหนจริงๆ